แม่ชีลา พรหมสุขันธ์ ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2470 เดือน 6 ที่บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ท่านมีแม่ผู้กำเนิดชื่อแม่ทอง โดยมีแม่บุญธรรมอีก2คน คือ 1. แม่บุญตา 2. แม่บัวพา แม่บัวพานำท่านมาอยู่บ้านปทุมวาปี ตำบลสองดาว จังหวัดสกลนคร ตอนแรกแม่บัวพายังไม่มีบุตรที่เกิดกับท่าน ก็รักแม่ชีลาเหมือนลูกในไส้ ต่อมาเกิดมีลูกตัวเอง2คน ลูกเลี้ยงที่เคยรักอยู่เดิมก็กลายเป็นทาส ต้องทำงานทุกอย่างด้วยความทุกข์และลำบาก อุปนิสัย เมื่อสมัยเป็นเด็กนั้นท่านชอบไปวัด และสนิทสนมกับแม่ชีในวัดโชติการาม รับใช้แม่ชี ตลอดช่วยงานทุกอย่าง งานเล็กๆน้อยๆ จนถึงงานใหญ่ๆ เช่นช่วยชาวบ้านเลื่อยไม้เพื่อทำศาลาวัด ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อศิลาเทวนิมิตโตเป็นเจ้าอาวาส ชีวิตการสมรส เมื่ออายุได้ 20 ปี ต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่างมาด้วยความอดทนอย่างยิ่ง พ่อแม่ก็จัดให้แต่งงานกับนายคอยทองคำ มีบุตรด้วยกัน3คน 1. นายโฮมทองคำ 2. นางหัง 3. นายฮองทองคำ กรรมบันดาลมัจจุราชมาเตือน ไม่ทราบว่าเป็นกรรมเวรมาแต่ปางใด ท่านเกิดเจ็บป่วยลงอาการหนัก ทรุดลงเรื่อยๆ ถึงขั้นเป็นอัมพาต ขาเดินเหินไม่ได้ ต่อมาสามีนำท่านมานั่งใส่เกวียนไปรักษาที่บ้านนาม่วง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี รักษาอยู่นานก็ไม่หาย จนสามีเกิดเบื่อหน่าย ด่าทุกวันว่า เมื่อไรจะตายสักที อยู่ไปทำไม จะได้หาเมียใหม่ ด่าแล้วท่านก็ไม่ตอบสักคำ เหมือนยั่วโมโหให้สามี สามีทนไม่ได้ จึงคิดขุดหลุมฝังทั้งเป็น ให้ท่านตายทั้งเป็นอยู่ในหลุมนั้นเสีย พอขุดหลุมเสร็จ กำนันเดินมาพบพอดี สอบถามรู้เรื่องแล้วสงสารท่านนำท่านมารักษา และนำกลับมาส่งแม่บัวพา เลี้ยงดูต่อจนหายด้วยยาสมุนไพร ทั้งฝนยาอาบของหมอพื้นบ้านในสมัยนั้น ทั้งฝึกสอนให้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนา ได้รับอุบายธรรมปฏิบัติทางใจจากหลวงพ่อศรีลาเทวนิมิตโต ส่วนสามีท่านหนีไปแต่งงานใหม่ ชดใช้กรรม แม่บัวพาจัดให้แต่งงานใหม่อีกครั้งกับนายตาแก้วคำ เพื่อเขาจะได้ช่วยเลี้ยงดูแลลูกกับสามีใหม่ได้อยู่กินด้วยกันประมาณ20ปีไม่มีบุตรด้วยกัน ชีวิตสมรสเริ่มผันแปรอีกครั้งสามีได้ไปติดพันกับหญิงใหม่ชื่อนางยาเมื่อท่านรู้แล้วก็เฉยไม่พูดไม่ถามไม่รบกวนเขาทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่คิดปลงแล้ว สามีก็ด่าหยาบคายต่างๆนานาท่านก็ได้แต่อดทนเอา ต่อมาท่านจึงกล่าวกับนายตาว่าถ้าหากรักผู้หญิงคนใหม่จริงก็ไปอยู่กับเขาเสียเถิดไม่ได้ขับไล่ไสส่งแต่อย่างใด สามีเข้าใจดีเลยหนีไปอยู่กับเมียใหม่ ส่วนเมียใหม่นายตากลัวสามีจะกลับมาคืนดีกับท่าน จึงลงมือทำร้ายท่านในขณะที่มาตักน้ำบ่อทั้งกระโดดเข้าชกต่อยตบตีทั้งกระชากลากถูจนหัวร้างข้างแตกหน้าปูดบวมไปหมดแต่ท่านหาได้ตอบโต้ไม่ปล่อยให้เขาทำอยู่ฝ่ายเดียวจนเขาหยุดทำไปเอง พอกลับถึงบ้านพบจ่าสิบตรีศักดิ์สิทธิ์ทำดีมีความเอ็นดูสงสารท่านจึงแนะนำให้ท่านแจ้งความท่านกลับกล่าวว่าขอชดใช้หนี้กรรมเวรให้เขาไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร ไม่ถึงคราวก็ไม่ตาย เรื่องก็ไม่หยุดแค่นั้นกลับมีคนคิดร้ายหวังฆ่าท่านให้ตายนำยาฆ่าแมลงมาใส่ไว้ในโอ่งน้ำนี่คือชดใช้กรรมตามกระแสโลกอีกครั้งหนึ่ง พระธาตุเสด็จ ท่านหวนคิดถึงคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนปลงตกว่ามันเป็นกรรมของเราท่านเคยปรารภจะออกบวชเป็นแม่ชีแต่แรกบัดนี้เป็นโอกาสดีแล้วจึงเริ่มฝึกนั่งสมาธิสวดมนต์และรักษาศีลห้าคอยรับฟังโอวาทธรรมจากหลวงพ่อวันอุตโมเป็นระยะต่อมา คืนวันหนึ่งท่านนั่งสมาธิจิตสงบดีจิตไม่ส่งออกนอกกายเพียงแต่อย่างเดียวรู้เท่าทันอารมณ์และสภาวะธรรม พิจารณากายตั้งเบื้องบนถึงปลายผมลงมา สักครู่ได้ยินเสียงดังขึ้นที่หิ้งพระตรงหัวนอน เสียงดังแชท เหมือนคนนำเม็ดข้าวสารมาหว่านใส่จานบนหิ้งพระ ท่านหวนคิดไปว่าอาจเป็นแรงอาฆาตของผู้ที่เคยตบตีครั้งนั้น คงกลับนำเอาไสยศาสตร์มาใส่เราให้ตายเป็นแน่แท้ท่านก็ไม่สนใจ จะตายก็ให้มันตายถือว่าเป็นกรรมเราและก็ปล่อยวางจิตเป็นอิสระ ท่านนั่งบำเพ็ญภาวนาจนรุ่งเช้าไม่ได้หลับนอนสักงีบ ร่างกายก็ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยแต่อย่างใด ตอนเช้ามาชาวบ้านได้ทำบุญบ้านและได้นิมนต์หลวงพ่อวันอุตโมมาเป็นประธานสงฆ์มีชาวบ้านมาทำบุญมากหน้าหลายตาเป็นจำนวนมากพอฉันเสร็จหลวงพ่อกล่าวถามชาวบ้านว่าวันนี้แม่ลามาหรือไม่ ชาวบ้านก็ตอบท่านไปว่าไม่ขอรับ แล้วชาวบ้านถามท่านอีกว่ามีอะไรหรือขอรับ ท่านตอบว่าเมื่อคืนมีพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาบ้านแม่ลา แล้วท่านก็ไม่พูดอะไรอีกจนกระทั่งกลับวัดไป คงมีนายจันทามัคคทายกวัด มีความฉงนสงสัยคำพูดหลวงพ่อวันจึงเดินทางไปบ้านแม่ลาสอบถามเรื่องพระบรมสารีริกธาตุแม่ลาก็งงใหญ่ไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นตอบปฏิเสธว่าไม่มี นายจันทาก็บอกว่าเรื่องนี้มันต้องมีเพราะหลวงพ่อวันพูด ขอให้แม่ลาตรวจดูก่อนก็แล้วกันพร้อมกับอธิบายเรื่องพระบรมสารีริกธาตุสามารถเสด็จมาในอากาศได้ตามแต่บุญวาสนาของแต่ละคน พออธิบายจบแม่ลาก็เดินไปดูจานดอกไม้บูชาพระบนหิ้งหัวนอนและหยิบจานใบนั้นลงมาดูก็สะดุ้งตกใจเห็นก้อนแก้วขาวใส เม็ดเล็กใสคล้ายน้ำตาเทียนไขสีขาวหรือกระจกแตกทำนองนั้นแต่มีน้ำหนักเบามาก พร้อมกับยื่นให้นายจันทาดูนับดูชุดแรกมีเพียง9เม็ด ได้นำพระธาตุทั้งหมดห่อผ้าขาวส่งให้นายจันทาช่วยนำไปถวายท่านหลวงพ่อวานทั้งหมด ต่อมาหลวงพ่อวันได้กำชับสั่งความมาบอกแม่ลาว่า ถ้าพระธาตุเสด็จมาอีกให้เก็บไว้และให้นำมาถวายท่านเพราะสิ่งนี้เป็นของสูงหากนำไปให้คนที่ไม่เชื่อเขาก็จะทำกรรมหนักเข้าไปอีกหลังจากนั้นแม่ลาได้นำพระธาตุไปถวายหลวงพ่อวันเรื่อยมา หลวงพ่อได้นำพระธาตุบรรจุไว้องค์พระพุทธรูปใหญ่มุจลินที่ถ้ำพวง บวชชี ต่อมาหลวงพ่อวันอุตโมได้เรียกท่านขึ้นมาพบ ให้บวชเป็นแม่ชีที่วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม หลวงพ่ออนุเคราะห์เท่าที่จำเป็นสำหรับแม่ชี ต่อมาหลวงพ่อวันอุตโม พระอุดมสังวรวิสุทธิเถร ได้นำท่านแม่ชีลาพรหมสุขันธ์พร้อมพระบรมสารีริกธาตุน้อมทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จมาวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม และทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างกุฏิให้แม่ชีลา และพระราชทานสิ่งของด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองทุกครั้งที่เสด็จมาที่นี่ ปัจจุบันแม่ชีลาพรหมสุขันธ์ท่านมีอายุ 95 ปี สำหรับประวัติและนิมิตทางจิตยังมีอีกมากจะขอยุติเพียงเท่านี้ เรียบเรียงโดยนายวีรพงษ์โคตรบัว เลขานุการกองทุนแม่ชีลา พรหมสุขันธ์ และรองผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดสะทอง และวัดศรีสว่าง จังหวัดขอนแก่น